สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรก็ว่าไป
สวัสดีครับ อืม วิชเลอร์สนใจ ปชสองทับสามบ่าย สาขาการท่องเที่ยว เลขที่หนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชลธร ชูพัฒน์ เลขที่สิบสอง สาขาท่องเที่ยว สองสาม
สวัสดีครับ ผมนายศิริวัฒน์นาคใจ ปชสองทับสามบ่ายครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำไข่ตุ๋น รวมมิตร วิธีการทำตอกไข่สามฟองลงไปในนี้ แล้วตามด้วยซอสปรุงรส แล้วเครื่องปรุงรส แล้วใส่น้ำเปล่า
ฟัง แล้ว เราจะเอากุ้งปลาหมึกใส่ไปในนี้ครับ อ่ะ
อ่า
เนี่ยครับ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ พอเราอบหรือเวฟเสร็จแล้ว มันก็จะออกมาประมาณนี้ โอเคครับ
ขอจบการทำงานแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ